ได้ครับ ขอบคุณอาจารย์ธาตรีนะครับ ก็ จริงๆแล้ว วันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ ครั้งสุดท้าย หมายถึงว่าของ Monday Brown Bag นะครับ ก่อนที่เราจะ เข้าไปสู่ เทอมหน้านะครับ ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ เพราะว่าภาพค่อนข้าง delay นะครับ เดี๋ยวทุกท่านดูแล้วจะปวดหัว เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อ อาจารย์ Kriengkrai Techakanont นะครับ ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มาก็พอสมควรนะครับ อันนี้อาจารย์ธาตรีก็อยากให้มาแชร์ประสบการณ์ว่า เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ผมทำมาเนี่ย มันมี เรียกว่าไงฮะ ข้อค้นพบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จนถึงเรื่องการจัดการซากรถยนต์ ผมก็เลยคิดว่าผมจะเล่าแบบนี้ดีกว่านะครับ ในระหว่างนี้ครับประมาณ สามสิบ นาที คือ ในการที่จะพูดวันนี้นะครับ ผมก็จะเล่าในลักษณะที่ว่า งานวิจัยเนี่ยนะครับ พัฒนาการของงานวิจัยของผมเนี่ย กว่าจะมาเป็นรถยนต์ใช้แล้วไปไหนเนี่ย มัน มันมีเส้นทางมายังไงนะครับ ก็อาจหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาที่กำลังพัฒนาหัวข้อวิจัย แล้วก็รวมถึงอาจารย์รุ่นใหม่ นะครับ ที่เพิ่งจบกลับมา แล้วก็พยายามกำลังจะ develop นะครับ สาขาที่ตัวเองสนใจ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ เรื่องในวันนี้ ก็คือจุดเริ่มต้นว่ามันมายังไง ทำไมต้องเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ ผมทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับ จนถึงขั้นสุดท้ายที่เราจะพูดกันตอนตอนจบนะครับ ว่าผมทำอะไรในเรื่องของรถยนต์ใช้แล้วไปไหน ก่อนอื่นนะครับ ก็จะให้ ภาพรวมนิดนึงว่า ผมได้ทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับ ตั้งแต่จบปริญญาเอกปี สองพันสอง นะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ผมตีพิมพ์ ผมก็จะพยายามไฮไลท์ไว้นะครับว่าถ้าทุกคนเห็นตัวหนังสือสีส้ม งานทุกงานเนี่ยจะเกี่ยวกับรถยนต์หมดเลย นะครับ แล้วก็ประเด็นที่ผมทำวิจัยเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกรอบสีแดง ตั้งแต่ตัวแรกคือเรื่องของปัจจัยกำหนดการถ่ายทอดเทคโนโลยีข้ามกิจการ ก็คือ Interfirm Technology Transfer นะครับ แล้วก็มาเป็นงานที่เขียนกับอาจารย์ธรรมวิทย์ นะครับ พัฒนาการของ Interfirm Technology Transfer เป็นเชิง Descriptive นะครับของประเทศไทย แล้วก็ทำกับอาจารย์พีระ เรื่อง Interactive Learning ตัวนี้ก็อยู่ในคอนเซปต์ของ Open Innovation นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวแรกก็คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่างกิจการในอุตสาหกรรมยานยนต์ สองพันสิบห้า เนี่ยก็ไปทำ เรื่องของ Supplier Development ยังเป็นต่อเนื่องกันอยู่นะครับ แต่พอมาเป็นปี สองพันสิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยงานวิจัยก็เริ่มขยับออกไปละ ไปเป็นเรื่องของการประมาณอุปสงค์ ทำร่วมกับอาจารย์สิทธิศักดิ์ นะครับทำกับอาจารย์ภัทรพงศ์ที่ กริปส์ เรื่องของ Intra Industry Trade ทำกับอาจารย์ที่ South Africa นะครับ Justin Barnes Anthony Black เรื่อง Industrial Policy แล้วก็จนมาถึงหัวข้อที่ทำนะครับในเรื่องของรถยนต์ใช้แล้วไปไหน อันสุดท้ายนี่กำลังอยู่ระหว่าง submit เพื่อตีพิมพ์นะครับ ก็ทำกับนักวิจัยญี่ปุ่น ทีนี้กว่าจะมาเป็นเรื่องพวกนี้ครับ แนวทางการเลือกหัวข้อผมทำยังไงนะครับ อันแรกผมคิดว่าทุกคนจำเป็นจะต้องมี passion กับเรื่องนั้นก่อน แล้วก็หัวข้อมันจะต้องดึงดูดความสนใจพอสมควร โดยเฉพาะในการทำงานวิชาการเนี่ยเรื่อง grant research grant สำคัญนะครับ หรือจะ submit ไป journal ทีนี้ เวลากรอบเวลาแล้วก็ contribution เราก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อาจจะโชคดีนะครับได้รับคำแนะนำจากอาจารย์รังสรรค์ทำให้รู้จักสกวนะครับ แล้วก็รู้จักอาจารย์กิตติประเสริฐสุขนะครับ แนะนำเรื่อง Sumitomo Foundation Japan Foundation เหล่านี้นะครับ ผมก็ได้ขอทุนทำมาอย่างต่อเนื่องกับหน่วยงานพวกนี้ ข้อดีของทุนพวกนี้นะครับก็คือมันทำให้เราสามารถมีอิสระในการเลือกหัวข้อ แล้วก็ตราบใดที่หัวข้อนั้น ผู้ประเมินคิดว่าสำคัญเนี่ยเขาก็จะจัดสรรทุนให้เรา ทีนี้ในระดับของนักศึกษาปอโทเนี่ยเป็นยังไง นี่ก็จะย้อนกลับไปสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาด้วยนะครับ วิธีการหัวข้อเนี่ยมันก็คงต้องเริ่มต้นจาก passion ของเราก่อน ว่าเราสนใจเรื่องอะไร นะครับ หัวข้อนั้นก็จะต้องฟิตกับ ความสนใจของที่ปรึกษา รวมถึงความเชี่ยวชาญด้วย จาก Monday Brown Bag ที่ผ่านมาเราจะได้พบว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็มีสาขาความสนใจความชำนาญไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีของคณะเศรษฐศาสตร์ของเรา นะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องกรอบเวลาว่ากี่ปีจบ อาจารย์จะช่วยดูเรื่อง contribution ว่า ประมาณไหน ทำได้นะครับ อันไหนมากไปน้อยไป เพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการที่เราจะได้ คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ทีนี้ตอนสมัยผมเป็นนักศึกษาเนี่ย จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วตอนปี เก้าสิบห้า เนี่ย หัวข้อที่ผมอยากทำวิทยานิพนธ์นะครับ มันเป็นเรื่องปัญหาขยะล้นกรุงเทพ แล้วก็ทำไมเมืองไทยถึงไม่มีระบบ การรีไซเคิล อันนั้นก็คิดแบบ ตอนที่เราเป็นนักศึกษา นะครับ แต่ว่าเรา pitch โครงการไปแล้วเนี่ยไม่สามารถ ทำเป็น Master Thesis ได้นะครับ ผมก็เลยไปคุยกับอาจารย์สมศักดิ์แต้มบุญเลิศชัย นะครับ แต้มบุญเลิศชัย อาจารย์ก็บอกว่าท่านไม่ถนัดสิ่งแวดล้อมหรอก ผมรู้อะฮะท่านสอน พัฒนาอุตสาหกรรมนะครับ ผมก็เลยถามท่านตรงๆว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นอาจารย์สนใจเรื่องอะไร ก็คือผมอยากจะทราบความสนใจของอาจารย์ อาจารย์ก็ให้ thesis มาสองเล่ม นะครับ เป็นของไทยเล่มหนึ่งของญี่ปุ่นเล่มหนึ่ง แล้วก็เล่มหนึ่งของไทยเนี่ย พูดเรื่อง subcontracting system นะครับ ของญี่ปุ่น ทำโดยนักศึกษาชาวอิตาลี นะครับทำเรื่อง Technology Transfer นะครับในอุตสาหกรรมโทรทัศน์ของมาเลเซีย ผมก็เลยเอาสองอันนั้นแหละมารวมกัน ก็เป็น หัวข้อที่ผมเขียน Master Thesis นะครับ โดยที่ผมไม่รู้จักมันเลยนะ แต่ว่าภายในหนึ่งปีเนี่ย ผมก็ได้เรียนรู้ว่าการวิจัยภาคสนาม และการวิจัยเชิงคุณภาพเป็นอย่างไร ซึ่งตัวนี้แหละครับ มันเป็นตัวเซตให้ผมมาทำเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ได้อย่างต่อเนื่องอีก ยี่สิบ ปีต่อมานะครับ ทีนี้ทำไมถึงมาเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ จริงๆแล้วผมก็เสนออาจารย์ผมนี่แหละ ในกรอบนะครับ อาจารย์โชอิจิยามาชิตะเนี่ยว่าผมสนใจอุตสาหกรรมยานยนต์ แต่อาจารย์เขาบอกว่า เอ่อ เขาเฉยๆ นะครับสำหรับเขาเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าผมเป็นคนมาเลเขาจะให้ทำ แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยคุณควรสนใจอุตสาหกรรมรถยนต์ ผมก็สงสัยทำไมอ่ะ นะครับ ผมก็เลยต้องไปหาคำตอบ และด้วยเวลาที่มีและ contribution ที่คาดว่าจะได้ ผมว่ามีโอกาสจบ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะกระโดดเข้าไปในสิ่งที่ผมไม่รู้จักเลย นะครับ ทีนี้ตอนที่ผมไปรีวิวเรื่องพัฒนาการอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย มันก็อาจจะแบ่งเป็น สาม ช่วงที่สำคัญ อันนี้เป็นภาพที่คนที่ทำวิจัยเรื่องยานยนต์ก็จะคุ้นเคยนะครับว่าก่อนปี สองพัน เนี่ยมันเป็นช่วงที่อุตสาหกรรมของประเทศไทยอยู่ภายใต้เรียกว่าฮะมีการปกป้องค่อนข้างสูง นะครับมันอาจจะแบ่งเป็น สาม ช่วงด้วยกันครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยที่เริ่มส่งเสริมการลงทุน นะฮะให้มีบริษัท ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจอยเวนเจอร์อะไรเข้ามาประกอบรถยนต์ในไทย แล้วก็ปริมาณการผลิตก็ค่อยๆเติบโต นะครับจนถึงช่วงที่สองก็เป็นช่วง บังคับใช้ชิ้นส่วนในประเทศ แล้วก็ภาษีสูง แล้วช่วงที่สามก็เป็นช่วงหลัง Plaza Accord ญี่ปุ่นย้ายฐาน แล้วก็เมืองไทยก็ พยายามที่จะเปิดเสรีนะครับ เพราะฉะนั้น การผลิตก็เลยเจริญเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นเราดูภาพเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าปริมาณการผลิตที่ค่อยเติบโตขึ้น มันจะเป็นตามช่วงของการพัฒนา จากช่วงแรกนะครับ เราไม่มีประสบการณ์เลย จนช่วงที่สองบังคับใช้ชิ้นส่วนในประเทศ ปกป้องด้วยภาษีสูง นะครับ เราคงได้ยินว่า ในอดีตเนี่ยรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ย ราคาสูงกว่าต่างประเทศแบบหกเท่า นะครับ เพราะภาษีหลายๆตัวที่ฝังอยู่เข้าไปในรถยนต์เนี่ยมันแพงนะครับ แล้วก็ช่วงที่สาม ก็คือช่วงที่รัฐบาลไทยเริ่มมีมาตรการที่จะ ส่งเสริมให้มีการผลิต ชิ้นส่วนที่สำคัญมากขึ้น ก็ผ่านการใช้ เงื่อนไข บี โอ ไอ นะครับ แล้วก็บังคับใช้ชิ้นส่วน พร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่มันเกิดการพัฒนาของอุตสาหกรรมสนับสนุนในประเทศไทย และตัวเนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับพื้นฐานสำคัญในการที่ทำให้อุตสาหกรรม ยานยนต์ไทยเนี่ยเติบโตในยุคที่สี่จนถึงปัจจุบัน ก็คือเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่การผลิตในภูมิภาค ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับ หลังจากที่ผมรีวิวช่วง ที่เล่าให้ฟังเนี่ย stage ที่ผมอยู่ณตอนนั้นเนี่ยผมอยู่แค่ช่วงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น และอาจารย์ที่พูดบอกว่าถ้า you เป็นคนไทยอ่ะ you น่าจะทำยานยนต์ ผมก็ดีใจที่ผมเชื่ออาจารย์ผม นะครับ แต่ว่าประเด็นคือ แล้วผมจะทำอะไร นะฮะ ก็วิธีการเลือกหัวข้อในตอนนั้นเนี่ย ผมรู้ว่าอาจารย์ผมทำเรื่องเทคโนโลยี transfer แล้วก็จากเรื่องของห่วงโซ่มูลค่าเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยกำลังดำเนินการผลิตแค่ mass production ก็คือผลิตรถยนต์ในประเทศเท่านั้น ทีนี้การผลิตในประเทศเนี่ย นะฮะมันมีกิจกรรมอื่นที่สำคัญกว่านั้น หรือ มีมูลค่าเพิ่มสูงกว่านั้น เช่น อาร์ แอนด์ ดี Design นะครับ หรือเรื่องของ Marketing แต่ตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ย เอาจริงๆแล้วเราทำแค่ mass production เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นช่องว่างที่พอจะเติมได้ณจุดเริ่มต้น สิ่งที่อาจารย์ผมทำก็คือแบบนี้ นะครับ ผมก็เสนอว่า มันมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีใน Greenfield Investment ก็คือบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยมาตั้งโรงงานใหม่เพื่อส่งออกเป็นครั้งแรกในประเทศไทย กับโมเดลที่ไม่เคยผลิตเลย นะครับ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยต้องถ่ายทอดให้กับบริษัทลูก นี่คือสิ่งที่อาจารย์ผมสนใจ นะครับ ผมก็เลยบอกว่า จากที่ผมคุยกับ คนญี่ปุ่นหลายคนแล้วก็มาดูโรงงานเนี่ย มันมีช่องทางนี้ด้วย ก็คือบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยต้องช่วยช่วยเหลือ ซัพพลายเออร์ไทย เพื่อให้สามารถ ผลิตชิ้นส่วนแล้วไปส่งมอบให้โรงงานในไทยได้ ซึ่งบริษัทที่ตั้งในไทยในวันนั้นเนี่ยเขายังผลิตรถยนต์ไม่ได้เลย คือกำลัง train คนกันอยู่เลย ทีนี้รถชิ้นส่วนอ่ะ มันก็ต้องผลิตให้ทันตามแผนการลงทุนเขานะครับ เพราะนั้นเราก็พบว่า มันมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีตัวนี้อยู่ ทีนี้จากการสำรวจเนี่ยครับ ผมก็ต้องใช้วิธี วิธีการแบบ เรียกว่า field survey นะครับ แล้วก็ใช้ questionnaire แล้วก็ถามเนี่ย แต่ประเด็นเหล่านั้นน่ะมันมีในเชิงทฤษฎีแฝงอยู่ ทฤษฎีที่ใช้เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของต้นทุนหรือปัจจัยที่กำหนดการถ่ายทอดเทคโนโลยี อันนี้น่าจะเป็น paper ที่เป็นเชิงปริมาณ ที่ผมได้จาก thesis นะครับ ในธรรมศาสตร์ Economic Journal ฉบับนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ผมหา archive ไม่เจอนะฮะ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ไปตามอ่านได้ว่าผมทำอะไร นะครับ ทีนี้หลังจากตรงนั้นเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีในประเทศไทยมันเกิดขึ้น ซึ่งตอนนู้น มีแต่คนมองว่าเมืองไทยไม่ได้ประโยชน์ จากการเป็นฐานผลิต ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย คนไทยส่วนมาก ไม่ได้คิดว่าเมืองไทยได้ประโยชน์อะไรเลย จากการปกป้องให้มีการผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศ เพราะฉะนั้น งานที่ผมทำวันนั้นน่ะณวันนั้นน่ะนะครับ มันก็เลยคล้ายๆกับ มันมัน มันไม่ตรงกับคนสิ่งที่คนคิดนะครับ ทีนี้อาจารย์ผมก็คิดว่า เอ่อมันพอจะมี contribution อยู่ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันมีหลักฐานให้เห็นว่า มันเกิดการถ่ายทอด แล้วในทางทฤษฎีทำไมเขาต้องช่วย ทำไมต้องช่วยคนนี้ไม่ช่วยคนนั้น นะครับ ก็ อ่าน paper นี้ได้นะครับ ที่พอทำ thesis จบกลับมาแล้วเนี่ย ผมก็เริ่มต้นละในการทำงานวิจัยนะครับ สิ่งที่ผมพัฒนา ต่อจากนั้นก็คือ ผมเริ่มเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของการผลิต ที่สำคัญในภูมิภาค นะครับ แสดงว่า มันเกิดคล้ายๆกับการพัฒนาย้อนกลับไปด้านหลังก็คือไปกิจกรรมที่สำคัญก่อนหน้า ก็คือเรื่องของการวิจัยและพัฒนาการออกแบบวิศวกรรมการผลิต ผมก็ได้ นักศึกษาปริญญาโทนะครับ ก็เป็น เอ่อ เอ็ม บี อี เนี่ย หลายคนนะฮะช่วยกันแกะคนละเรื่องสองเรื่องใน part ตรงนี้นะครับ ทั้งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนก็ดี ทั้งเป็น ผู้ผลิตรถยนต์ก็ดีนะครับ มันทำให้เรา confirm ได้ว่ามันมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือว่าคนไทยเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นจริงๆ ในเรื่องของการพัฒนาและการออกแบบนะครับ จากข้อมูลที่เราได้เนี่ย มันก็มีวิธีการที่จะได้มาหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามวัดมันออกมา ซึ่งการวัดนั้นไม่ได้ไปประมาณค่าเลยครับ เราก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็คุยกับคนในที่อยู่ในบริษัทนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลที่มันพอจะเปิดเผยได้เนี่ย เราก็พบว่ากิจกรรมถ้าเราแบ่งไปตามขั้นตอนของการผลิตเนี่ย จาก production stage นะก็คือ mass production เนี่ยนะครับ คนไทยทำมานานแล้วนะครับ ก่อนปี สองพันสอง เราก็ทำมานานแล้ว แต่ในเรื่องของกระบวนการทางวิศวกรรมเรื่องของการเตรียมการผลิตจนถึงการออกแบบเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึง สองพันสิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย เท่าที่ผมไปสัมภาษณ์แล้วก็เก็บข้อมูลนะฮะ มันพอจะตอบได้ว่าคนไทยเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ในกิจกรรมวิจัยและพัฒนาหรือขั้นตอนที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นในภาพนี้นะครับ มันก็เลยเป็นตัวชี้ที่สำคัญว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีนั้นไม่ได้แค่ mass production แต่ว่าคนไทยเนี่ยสามารถที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบ แล้วก็การให้ความรู้ก็คือเป็นคนที่ไปช่วยกับฐานผลิตอื่นของบริษัทญี่ปุ่นในไทย มีการส่งวิศวกรจากไทยเนี่ยไปถึง แอฟริกาใต้ก็มีนะครับ ไปทาง โซน โซนยุโรปก็มีบ้างนะครับ แล้วก็ไปทางเอเชียเนี่ยก็มีเยอะนะครับ โดยเฉพาะ Southeast Asia คนไทยเนี่ยจะไปที่นู่น แต่ตอนหลังๆเนี่ยครับมันก็กลายเป็นว่า วิศวกรต่างชาติเนี่ยมาฝึกงานที่ประเทศไทยแทน ทีนี้ภาพเนี่ยครับมันก็ไม่เคยมีใครพูดมาก่อน เพราะในอดีตเนี่ยบริษัทรถยนต์ไทยจะผลิตรถอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ต้องไป train ที่ญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นเขาโอนตัวนี้มาให้เมืองไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมืองไทยก็เลยเป็นฐานเรียกว่าครับ engineering ที่สำคัญฐานหนึ่งของญี่ปุ่นในห่วงโซ่มูลค่าการผลิต ระดับโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พัฒนาการ ของยานยนต์ไทยจากอดีตถึงปัจจุบัน ทีนี้ พอเราไปดูเนี่ยนะครับ เราก็พบว่าขั้นตอนเหล่านี้มีการผลิตแล้วนะครับ แต่ว่า คำถามต่อมาก็คือ แล้ว ไอ้รถยนต์ใช้แล้วมันไปไหนเนี่ยมันมันยังไม่มีใครตอบอะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังเป็นคำถามที่คาใจตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบ กว่าเป็นต้นมานะ เอาจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมก็คิดของผมว่าเอ๊ะมันน่าจะมีนะ มันน่าจะมีใครที่จะทำเรื่องนี้นะครับ จนกระทั่งผมก็ได้ไป ไป บรรยายให้กับทางฟอรัมต่างๆนะครับ ที่ผมอยากจะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ในฝั่งขวาที่ผมชี้ให้เห็นว่า post production stage เนี่ยมันก็มีหัวข้อวิจัยมากมายนะครับ อย่างเช่น marketing อย่างเรื่องของ after sale service นะครับ รวมถึง end of life vehicle เนี่ยเป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครตอบเท่าไหร่ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาก็มีนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยเข้ามาทำเรื่องของกลยุทธ์นะครับในการแข่งขันเรื่อง marketing เช่น สินเชื่อ floor plan หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ หรือว่าเรื่องของการแข่งขันเรื่องศูนย์บริการ หรือเรื่องของ เอ่อรถยนต์มือสองเนี่ยมันก็อยู่ในในแวดวงของอุตสาหกรรมยานยนต์ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่เรียน เอ็ม บี อี เนี่ยก็ได้มาทำหัวข้อเหล่านี้ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นในการหาหัวข้อนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของเอ่อการที่เราศึกษาร่วมกันกับนักศึกษานะครับ คำแนะนำจากจากอาจารย์ผู้สอนกับหมายถึงว่าที่ปรึกษาเนี่ยกับนักศึกษาถ้ามัน passion ตรงกันเนี่ยก็สามารถพัฒนาไปเป็น ไอ เอส ที่ดีได้นะครับ ทีนี้อีกด้านหนึ่งก็คือเวลาที่เราทำเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือพัฒนาการของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ยมันกลายไปเป็นศูนย์กลางอันหนึ่งในภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมได้รับเชิญไปพูดให้กับ Africa Automotive Forum นะครับเขาอยากจะรู้ว่า แบบ เมืองไทยนะครับกับ Southeast Asia เนี่ยทำยังไงถึงอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเข้มแข็ง ซึ่งตรงนี้ครับมันก็เป็นคำถามที่ทำให้เราย้อนกลับมามองตัวเองว่าเอาที่ผ่านมาเนี่ยแปลว่านโยบายของพวกเราเนี่ยน่าจะใช้ได้สินะครับ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ของอาเซียนเนี่ยผู้เล่นหลักๆก็คงมีไทยอินโดนีเซียนะครับ จริงๆก็จะมีมาเลเซียด้วยนะ แต่ว่าตัวที่สำคัญจริงๆก็คือ ไทยกับอินโดเพราะเป็นฐานการผลิตใหญ่นะครับ ซึ่งทุกๆประเทศเนี่ยพอเราย้อนกลับไปดูนะครับ ใน Southeast Asia ในช่วงการพัฒนาของอุตสาหกรรมที่ผมได้เล่าไปตอนต้นเนี่ย ทุกๆประเทศทำเหมือนกันนะครับ ก็คือ ช่วงต้นก็ปกป้อง ช่วงที่สองก็บังคับใช้ชิ้นส่วน แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็คือเปิดเสรี regional integration แต่คำถามคือเราใช้ไอ้ policy เหมือนกันเนี่ย แต่ทำไมมันผลที่ออกมาไม่เหมือนกัน ประเทศไทยกลายเป็นว่าจากในปี สองพัน นะครับ ไทย อินโด มาเลซึ่งเป็นแบบรายใหญ่ของการผลิตเนี่ย กลายเป็นว่าประเทศไทยมีการเจริญเติบโตในด้านการผลิตสูงที่สุดเลย คำถามคือทำไมนะครับ สิ่งที่พอจะตอบได้ก็คือพื้นฐานตั้งแต่ก่อน สองพัน แล้วนะครับ จริงๆมันต้องย้อนกลับไปดูตรงนั้น แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือประเทศไทยไม่ได้มี เอ่อ เรียกว่าฮะนโยบายรถยนต์แห่งชาติ เพราะฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ยก็สามารถมั่นใจได้ว่าจะไม่มีการเลือกปฏิบัติในการส่งเสริมการผลิตในประเทศนะครับ ทีนี้จากตรงนี้เนี่ยก็เลยนำไปสู่เรื่องของ เอ่อ การ การวิเคราะห์นะครับว่าเออปัจจัยอะไรนะครับ แล้วประเทศไทยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อ ศูนย์กลางการผลิต ประเด็นที่ผมได้จากการไปย้อนกลับไปศึกษาประวัติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็พบว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้าง พลวัตการเติบโตของอุปทานได้ดีกว่า ประเทศอื่นๆ อย่างน้อยนะครับในช่วงที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราเห็นนะครับ ก็คือ เอ่อนโยบายเกี่ยวกับภาษีนะครับ ภาษีที่ประเทศไทยใช้คือภาษีสรรพสามิตเนี่ย ใช้กับรถยนต์บางประเภทในอัตราที่ถูก ซึ่งถ้าเราไปย้อนย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ยภาษีสรรพสามิต รถกระบะที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เกิดในช่วงหลังนี่เองนะครับ ช่วงก่อนเปิดเสรีไม่นาน แล้วก็มาเป็น Eco Car แล้วก็มาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ตัวนี้นะครับคำว่า Viable Automotive Space ก็คือการสร้างพลวัตการเจริญเติบโตเนี่ยมันส่งผลให้เกิดการพัฒนาด้านอุปทาน แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาใน segment อื่นๆตามมานะครับ เรื่องนี้ก็ได้ตีพิมพ์ไปกับอาจารย์ที่แอฟริกาใต้นะครับ อย่างที่ได้เล่าให้ฟัง ทีนี้จากตรงนี้นะครับ ประเทศไทยก็เป็นฐานการผลิตสำคัญ สาเหตุสำคัญที่เรา พอจะตอบได้คือเรามี policy space ที่ค่อนข้างจะเอื้อให้เกิดการเจริญเติบโตได้ดีกว่าประเทศอื่นๆนะครับ แล้วก็ขนาดของตลาดก็ถือว่าสำคัญ แม้ว่าเราจะเล็กกว่าอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าด้วยขนาดที่มันไม่ได้เล็กเกินไปเนี่ย แล้วก็ infrastructure ที่พร้อมนะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยสามารถที่จะขยาย กำลังการผลิต แล้วก็ยกระดับคุณเอ่อเรียกว่าฮะระดับเทคโนโลยีการผลิตได้ จริงๆแล้วเรื่องหนึ่งที่ได้พูดไปเนี่ยนะครับ ก็คือผมเขียน paper อันหนึ่งนะครับ กับอาจารย์พีระใช่ไหมครับ แล้วก็ก่อนนั้นเนี่ยทำกับอาจารย์นิพนธ์ภูพงศกรนะครับ เราก็พูดถึง Automotive Cluster ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเกิดมาจากนโยบายในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดเริ่มต้นเนี่ยที่ผมบอกว่า ปัญหาขยะแล้วก็การรีไซเคิลเนี่ย ก็ไม่น่าเชื่อนะว่า ยี่สิบ ปีต่อมาผมก็จะมาทำเรื่องของรถยนต์ใช้แล้วไปไหน เพราะว่ามันมีมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมสนใจแล้วก็กลับมาทำเรื่องนี้ เพราะว่าผมได้ไปนำเสนอนะครับในเวทีของเจอปิซ่าซึ่งเจอปิซ่าเนี่ยผมมารู้จักช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะครับ มันเป็นฟอรัมเป็นวงวิชาการแบบนำเสนอผลงานทุกแง่มุมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับ เทคโนโลยี เศรษฐศาสตร์ Management Marketing ทุกอย่าง แต่ว่าจะต้องเป็นรถยนต์เท่านั้นนะครับ เจอปิซ่าเนี่ยเป็น network ของ Global Automobile นะครับ และที่ผมไปที่ ที่เกียวโตเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นนะครับ ก็คือเป็น เป็นภาพที่แบบเขาพาไปดูโรงงานนะครับ แล้วงานนั้นเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเขาพาไปดูขั้นสุดท้าย ของชีวิตรถยนต์ในญี่ปุ่น ก็คือการจัดการซาก นะครับ แล้วก็ ตลาดรถยนต์ใช้แล้ว หลายคนคงทราบนะครับว่า รถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยถูกส่งออกมา แถบ ประเทศปากีสถาน เมียนมา เยอะมากนะครับ รวมถึง ทาง ประเทศในแถบแอฟริกาด้วยนะครับ ทีนี้ที่เราได้ไปดูตรงนั้นเนี่ยภาพที่ให้ดูเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ สิ่งที่ นักวิจัยทั้งหมดเนี่ยนะครับผู้ที่จัดที่เกียวโตเนี่ยพาไปดู ผมก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้วเมืองไทยเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะครับ ผมก็เลยนำมาสู่หัวข้อที่จะแบบอยากจะทำเรื่องนี้ แต่ผมก็เก็บไว้พอสมควรนะจนกระทั่งมีวันหนึ่งมีนักศึกษาปอโทเดินเข้ามาถามบอกว่าเอออาจารย์เขาอยากจะทำเรื่อง เอฟ ดี ไอ นะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์ผมก็บอกว่าเออมันก็โอเคนะ แต่ว่าณตอนที่เขามาติดต่อผมเนี่ย ผมยังไม่สนใจเรื่องนะเพราะมีอาจารย์ท่านอื่นทำอยู่ให้ไปติดต่อคนอื่นดีกว่านะครับ แล้วนักศึกษาคนนี้ก็ถามผมว่า เอาแล้วถ้าไม่งั้น อาจารย์สนใจอะไร ผมก็เลยมานั่งนึกถึงตัวเองตอนที่ผมเป็นนักศึกษานะผมก็ถามอาจารย์สมศักดิ์ถามอาจารย์ที่ปรึกษาผมแล้วอาจารย์สนใจอะไร ผมก็เลยเล่าให้ฟังเรื่องนี้นะครับ ผมก็เอาภาพให้ดู ในที่สุดแล้วเขาก็บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้น นักศึกษาไม่สนใจอ่ะบอกก็ไปตัดสินใจดูนะแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าเอ้าทำก็ได้นะครับ ก็เลยมาเป็นหัวข้อที่เรียกว่า รถใช้แล้วไปไหนนะครับ แล้วก็จากที่เขาทำ thesis จบ ผมก็ไปขอทุนของสกว แล้วเราก็ไป present paper นี้ด้วยกันที่ปารีสนะครับ ก็เอาทุนนี่แหละไปด้วยกันนะครับ สิ่งที่เราไปเล่าในที่นั้นก็คือว่าเราอยากจะค้นคว้าแค่ สาม เรื่องครับ คือเราอยากจะรู้ว่า value chain ของ อี แอล วี ในไทยเป็นยังไง ความเห็นผู้บริโภคเป็นอย่างไร แล้วก็ปัจจัยอะไรที่จะกำหนดให้คนเนี่ยสนใจที่จะเข้าร่วมในการ รีไซเคิลซากรถ แต่อันนี้ผมขอไม่พูดเรื่องสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทำไมเราถึงต้องสนใจเรื่องซากรถ คือซากรถเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยถ้าเราผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยจะเห็นรถยนต์จอดทิ้งอยู่ข้างถนนนะ เยอะแยะเลยในกรุงเทพนะครับ หรือในต่างจังหวัดเราจะเห็นเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้ในทางเศรษฐศาสตร์มันมีความสำคัญยังไงนะครับ มันมีอยู่ สองสาม เรื่องครับ อันที่หนึ่งนะฮะก็คือการที่รถเนี่ยเอาไปจัดการอย่างไม่ถูกหลักไม่ถูกหลักนะครับ ไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกร วิศวกรรมเนี่ยมันจะก่อให้เกิดมลพิษ โดยเฉพาะสาร ซี เอฟ ซี นะครับ มันมีรถถูกทิ้ง แล้วก็ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็คือตามแนวคิดของ Circular Economy นะครับ แล้วก็รถยนต์เก่าที่ประเทศไทยแบบใช้ขับกันเยอะแยะควันดำเต็มถนนเนี่ยมันก็สร้างฝุ่นพิษนะครับสูงกว่ารถยนต์รุ่นใหม่เพราะฉะนั้นรถยนต์เก่ามีปัญหาแน่นอนในเชิงในเชิงเศรษฐศาสตร์ ทีนี้พอเราเข้าไปดูเนี่ยห่วงโซ่มูลค่าเป็นยังไงนะครับ จากงานวิจัยชิ้นนั้นเนี่ยก็เลยนั่งดูเฉพาะขั้นตอนสุดท้ายเหมือนที่ผมไปเห็นที่ญี่ปุ่นนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าประเทศไทยเนี่ย อี แอล วี flow มันมีมายังไง มันก็พบว่ามันจะมี flow อยู่ สอง ด้านด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ flow ที่เกิดจาก รถยนต์ที่หมดอายุ ก่อนกำหนดก็คือ premature อี แอล วี นะครับ เป็นรถที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เสียหายสิ้นเชิงในในเชิงของศัพท์ประกันภัยนะครับ อันที่สองคือรถยนต์เก่าที่จนซ่อมไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ยครับจะถูกเข้ามาขายอยู่ในใน ผู้ที่จะย่อยซากนะครับ ก็คือเป็นผู้ซื้อซากรถ ผู้ซื้อซากรถเนี่ยเขาก็ต้องไปทำการแบบบำบัดก่อน แต่วิธีการบำบัดของคนไทยนะก็คือสาร ซี เอฟ ซี ก็ปล่อยออกชั้นบรรยากาศนะครับ น้ำมันถ้ามันมีเหลือหรือหกก็ไม่สนใจก็เทลงดินไปนะครับ ทรัพยากรที่แยกได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปขายนะครับ บางส่วนก็ไปรีไซเคิล แต่ส่วนที่ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งเป็น landfill เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ปัญหาบ่อขยะที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เป็นไงฮะ มีปัญหามากขึ้น ตัวสีแดงคือสิ่งที่เกิด negative externality Field survey ที่ผมทำก็ใช้ความรู้ที่เคยทำปอโทนะครับ ก็ทำกับนักศึกษา ก็ไปดูกันแล้วก็พบว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยนี่คือการจัดการซากรถอยู่ริมถนนอยู่แถวรัชดาภิเษก เนี่ยครับภาพภาพที่เราเห็น แล้วก็ ที่เชียงใหม่ก็ดำเนินการแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่ามันเป็นปัญหาจริงๆ แล้วก็นอกจากนี้นะครับมันมีปัญหาอีกมากมายว่าแล้วรถที่ถูกแบบ ทำตรงนี้แล้วมันไปไหนต่อนะครับ เราก็ไม่พบว่ามันไปไหน มันกลับมาอยู่ในรถมือสองอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราสัมภาษณ์ผู้ประกอบเอ่อ ประชาชนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ย เราก็พบว่าเหตุผลของการเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับสองแท่งแรกคือเปลี่ยนรถใหม่เพราะว่าไม่ชอบรถเก่าละนะครับ อยากเปลี่ยนรถเป็นรุ่นใหม่บ้าง หรือเปลี่ยนประเภทแบบ passenger car เป็น เอส ยู วี บ้างนะครับ แต่แท่งที่ สาม กับ สี่ นี่คือตัวตัวที่จะเป็นปัญหาก็คือรถเก่าซ่อมไม่คุ้มรถพังนะครับ คนก็จะต้องต้องทิ้งถูกไหมครับ แต่คำถามคือเขาจัดการกับรถพวกนี้ยังไงนะครับ เราจะเห็นว่าคนกลุ่มนี้เอาขายเข้าตลาดรถมือสองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วเนี่ยรถมือสองอ่ะเมื่อหมดสภาพแล้วไปไหน มันก็กลับมาที่ used car ทีนี้ตอนเราเนี่ยเป็นผู้ที่เราต้องไปถ้าเราเป็นผู้ซื้อรถมือสอง เราจะแน่ใจได้ยังไงว่ารถมือสองของเรานั้นมันมันอยู่ในสภาพที่ ไม่มีปัญหาจริงๆนะครับ นี่ก็คือเรื่องของ asymmetric information ก็สามารถทำวิจัยต่อได้ จากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ผมก็ได้ข้อสรุปออกมาว่ามันจะต้องเกิดการแก้ไขปัญหาหลาย ๆ เรื่อง ก็คือเรื่องของแก้กฎหมายในประเทศนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะก้าวข้ามละก้าวข้ามความเป็นเศรษฐศาสตร์ละ มันก็จะกลายไปเป็นเรื่องของเอ่อเรียกว่าไงฮะ ต้องบูรณาการกับศาสตร์อื่น เช่น นิติศาสตร์ หรือสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วกระบวนการจะทำอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยกเลิก การจดทะเบียนนะครับ ภาษีประจำปีรถยนต์ใหม่จะต้องสะท้อนต้นทุน ของสังคมไหมนะครับ หรือเราจะแบบเสริมสร้างระบบ ใบอนุญาตในการจัดการซากรถขึ้นมานะครับ เราก็จะต้องเตรียมแบบถ้าเราจะทำแล้วเนี่ยก็ต้องสร้างแบบแนวทางการปฏิบัติที่ดีให้กับคนที่ทำหน้าที่ เรียกว่าย่อยซากในประเทศด้วย เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับมันก็เลยเป็นหัวข้อวิจัยที่ผมทำในปัจจุบันก็คือเรื่องของ Circular Economy in the Thai Automotive Industry นะครับ A Prospect towards the อี พี อาร์ in Recycling อี แอล วี in Thailand เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจหมุนเวียนและแนวทางการจัดการซากรถยนต์ตามหลัก อี พี อาร์ ในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่ผมกำลังดำเนินการกำลังจะทำอยู่นะครับจากนี้ไป เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีเนี่ยผมก็ได้เล่าให้ฟังว่า งานวิจัยที่ผมทำเนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยมันมีวิวัฒนาการมาอย่างไร มันยังมีแง่มุมอื่นที่ยังไม่ได้ถูกตอบนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการวิเคราะห์เชิง เชิงนโยบายแล้วก็ political economy เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในช่วง สี่ถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ในยุคตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ คือ pre covid แล้วก็ post covid เพราะว่าปัจจุบันนี้ทุกคนก็เห็นนะครับว่ายานยนต์ไฟฟ้ากำลังจะมา ค่ายยนต์ค่ายรถยนต์จีนก็เริ่มมาลงทุน แล้วก็ค่ายค่ายบริษัทไทยก็เริ่มร่วมทุนกับบริษัทรถยนต์จีนเพื่อผลิตยานยนต์ไฟฟ้า หลายๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างมากจากนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่รอให้มีคนมาศึกษาต่อไป โอเคครับ ก็วันนี้ใช้เวลาประมาณนี้ขอบคุณครับ